รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เริ่มขับรถ ออกเดินทางกับความฝัน บนเส้นทางเพิ่มความฝัน กับความสุข ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไม่กลัว จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมเข้าไปที่ตรงนี้ สถานีอาชีพ สถานีอาชีพ
ถึงแล้วครับ
สวัสดี
อ๋อตรงนี้เลยเหรอครับพี่โอเค
ใช่ครับ
ถึงแล้วขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมยินดีรับใช้ครับโอกาสหน้าเรียกใช้ได้นะฮะ
ได้เลยครับพี่ขอบคุณครับโชคดีครับ
พร้อมลุยชนทุกสิ่งข้างหน้า
สมัชยาฟาร์มสเตย์
เมื่อมีฝันต้องลงมือ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือสถานีอาชีพนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวและประสบการณ์ผ่านบุคคลที่รู้จริงทำจริงเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีแนวทางและแรงบันดาลใจในการต่อยอดอาชีพและสร้างรายได้นะครับวันนี้นะครับเดินทางมาถึงที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดนะครับอยากจะพาคุณผู้ชมมาที่สมัชยาฟาร์มสเตย์แห่งนี้มีทั้งโฮมสเตย์มีทั้งฟาร์มและที่สำคัญคือฟาร์มที่เนี่ยเขาเป็นฟาร์มต้นแบบฟาร์มตัวอย่างในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชปลูกผักแบบผสมผสานและก็มีเครือข่ายนะครับอยู่ในสหกรณ์จำนวนมากมายซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับเราแบบคนที่คิดนอกกรอบคิดไม่เหมือนเดิมต่อยอดได้มากขึ้นแล้วก็พักที่นี่สบายๆและมากไปกว่านั้นก็คือว่าจะได้ไปเรียนรู้พร้อมกันว่าการสร้างอาชีพแบบที่นี่ที่บอกว่าได้รายได้เป็นขั้นบันไดทั้งรายได้รายวันรายได้รายเดือนรายได้รายปีมันต่อเนื่องและดีกับคนในพื้นที่ยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงที่นี่แล้วขออนุญาตทำรายการแล้วก็จะค้างคืนที่นี่ด้วยเลยนะครับแต่อันดับแรกคือต้องตามหาก่อนว่าเจ้าของอยู่ทางไหนเดี๋ยวไปตามหาเจ้าของพร้อมกันเลยนะครับ อยู่ไหนเนาะ
จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมเข้าไปที่ตรงนี้ จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมจะเข้าไปที่ตรงนี้ จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แแห่งหนอำเภอใด พร้อมจะเข้าไปที่ตรงนี้ สถานีอาชีพ
<laughs> วันนี้ลงมาถึงในท้องทุ่งจริง ๆ ที่อำเภอบ้านกรวดที่บุรีรัมย์นะครับ อยากรู้ว่าการเลี้ยงสัตว์ และก็ปลูกพืชแบบผสมผสานให้ได้นอกกรอบ และได้ตามที่เราคิดเอาไว้ เป็นยังไงต้องมาถามกับพี่ท่านนี้เลยนะครับ อยู่กับพี่ยุนะครับ คุณสมัชยาสมานมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เข้ารายการที่ผมทำเสียงเนี่ยไม่ใช่เสียงผมคนเดียวนะ
สวัสดีค่ะ
พี่ยุบอกก่อนด้านหลัง
เสียง เสียงลูกๆค่ะ
ลูกๆของพี่ยุเต็มไปหมดเลย
<chuckles> มาปุ๊บเรียกแม่ทันที
เหรอฮะ
<chuckles> แม่แม่แม่เลยค่ะ
แม่
<chuckles>
เต็มไปหมดเลยนะครับคือด้านหลังมีทั้งแพะอันนี้มาอีกแล้วแม่มาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> มีอะไรบ้างครับข้างหลังตอนนี้
ค่ะ ก็มีแพะแกะแล้วก็หมูเป็ดูไก่โซนนี้เป็นโซนสัตว์ปีกอะค่ะแล้วก็ค่ะแล้วก็กบปลาค่ะ
อ่าฮะ หม เป็นโซนสัตว์ปีก กบปลามาหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
คือในพื้นที่นี่คือค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวและเชื่อได้เลยว่าเข้ามาแล้วจะตื่นตาตื่นใจกับทุกสิ่งที่พี่ยุได้สรรหา เอางี้ก่อนพี่ยุครับพี่ยุเป็นคนพื้นเพที่บ้านกรวด
ค่ะ ค่ะคนที่นี่เลยค่ะเกิดที่บ้านกวดเลยค่ะเป็นลูกชาวนาค่ะอาชีพเสริมก็คือเลี้ยงวัว
เป็นคนที่นี่เลย ครับ อืม
เลี้ยงหมู
อ่า
ค่ะ
แล้วมั่นใจไหมว่าเราเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำมาแบบนี้แล้วเราจะเป็นเกษตรกรตามคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย
คือ ตั้งใจ
อ่าฮะ
ตั้งใจจะเป็นเกษตรกรเลือดร้อยไปเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> เออ
แต่ว่าด้วยการที่คนยุคเก่าเนาะเขาทำอย่างเดียว
ครับ อืมแต่ความคิดของพี่ยุไม่ใช่แบบนั้นเหรอครับ
ค่ะ ค่ะก็ความคิดคือทำยังไงก็ได้ให้เรามีรายได้เยอะๆทำยังไงก็ได้ให้เราขายสินค้าเราได้
อ่า อืม
ได้ทุกวันหรือทุกเดือนหรือทุกปีค่ะก็เลยมีความคิดทำแบบเกษตรผสมผสานค่ะ
อืมอืม ครับผม
เลี้ยงหลายๆอย่างค่ะ
แต่เห็นบอกว่าความคิดแบบนี้กว่าจะมาก็ไม่ใช่ง่ายด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพที่พี่ทำอยู่คือ
ใช่ค่ะ ก็ปกติรับราชการน่ะค่ะอยู่ที่โคราชก็ด้วยการที่พ่อแม่อายุเยอะแล้วก็อยากมาสานต่อเรื่องการเลี้ยงหมูค่ะ
อ่า อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ
ที่บ้านก็จะทำฟาร์มหมู
อืม
ค่ะก็มาสานต่อ
อืม
พอสานต่อได้3-4ปีเจอภาวะตกต่ำ
อ้าวเหรอครับเนื้อราคาตกงี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจาก85บาทเหลือ40บาทเงี้ย
อา อืมลงไปครึ่งหนึ่งเลย
ก็เลย ก็เลยว่าโอ้โฮเขากินอาหารทุกวันเนาะต้นทุนเราออกทุกวันค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่าทำยังไงเราจะได้ ลดต้นทุน
อืม
แล้วเพิ่มรายได้
อืม
ทำยังไงเราจะยั่งยืนค่ะ
อืมก็คืออยากเพิ่มโอกาสทางการตลาดให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งคนกลางมากจนเกินไป่
ใช ค่อยๆเรียนรู้ค่ะทำตั้งแต่ขั้นบันไดตามที่พ่อหลวงท่านสอนน่ะค่ะทำแบบ เกษตรทฤษฎีใหม่
อืม
ก็จะแบ่งเป็น ทำนาข้าวกี่เปอร์เซ็นต์ทำบ้านกี่เปอร์เซ็นต์เงี้ยค่ะ
อือฮึ ครับ
รายได้เราแต่ละที่อะเราจะรายได้จุดไหนบ้าง
อืม อืม
ก็เลยแบ่งตามที่ท่านสอนแล้วก็ ไปอบรมตามปศุสัตว์ไปอบรมตามเกษตรนะคะเราต้องมีการรวมกลุ่มขึ้นมา
ครับ อา
การรวมกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อืม
การขายสินค้าถ้าเราขายคนเดียวสมมติว่าเราขายแพะแกะหรือหมูคนเดียว
ครับ
พ่อค้าไม่มาแน่นอน
อาๆๆ
ต้องเกิดการรวมกลุ่มทีนี้การรวมกลุ่มแบบไหนเราได้เป็นพันตัวเป็นร้อยตัว
อืม
เราก็จัดตั้งสหกรณ์จังหวัดขึ้นมา
เดี๋ยวนะปกติเนี่ยพอมารวมกลุ่มมากๆเข้ามันจะกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนแต่ที่นี่เป็นสหกรณ์ก่อนเหรอครับ
ใช่ค่ะ สหกรณ์ใหญ่ค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
แสดงว่าที่นี่น่าจะรวบรวมกันได้จำนวนมาก
ใช่ค่ะ
ผลผลิตเยอะแล้วก็เข้มแข็งกันพอสมควรเลยทีเดียวอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ เรานับว่าโชคดีมากเลยที่ปศุสัตว์จังหวัดท่านเห็นเรื่อง แพะแกะ
ครับ
ทั้งจังหวัดเราอ่ะมีมากกว่าพันฟาร์ม ค่ะ
อืม
แล้วขายแต่ละทีก็เป็นพันตัว
โอ้โฮ
ที่เราสามารถต่อรองราคาพ่อค้าได้
อะฮะ
ค่ะ ก็ถ้าเรามีน้อยๆต่อรองราคาไม่ได้แน่นอน
ครับผม
ค่ะทีนี้เราเลี้ยงหมูเจอเศรษฐกิจตกต่ำ
อาที่เล่าให้ฟัง
ก็เริ่มไปอบรมใช่ค่ะเริ่มไปอบรมปศุสัตว์บอกว่า
อืม
ลองตัวนี้ไหมแพะแกะ
อืม
หมูป่ากำลังที่ต้องการตลาด
อืม แล้วตอนนั้นเชื่อไหมคือแบบว่าให้เพิ่มเป็นแพะแกะหมูป่า
เราก็ลองดู ก็ไม่ค่อยเชื่อ
เออ
ว่าเลี้ยงแล้วขายที่ไหน
เออนี่ไงเออเออ
ใช่คำนี้ทุกคนจะเจอเลยเลี้ยงแล้วขายที่ไหน
ก็บ้านฉันเคยมีหมูอยู่อะมาเพิ่มแพะเพิ่มแกะให้แล้วจะยังไงเออ
<chuckles> ใช่ <chuckles> ค่ะตอนมาเลี้ยงครั้งแรกชาวบ้านบอกว่า เลี้ยงอะไรแล้วขายที่ไหน
เออ
พอ เราจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นมาแล้วปศุสัตว์ท่านก็สามารถ นำพ่อค้าจากเมืองนอกมาจากลาวจากเขมร
ครับ อาในละแวก
มาหาเราเลย
บ้านเรานี่แหละเออ
ใช่ค่ะทีนี้ชาวบ้านเริ่มเห็นแล้วว่า อ๋อเริ่มขายได้
อืม
ทีนี้แหละทุกคนก็จะเริ่มหันมาแล้ว หันมาเลี้ยงค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ตอนนี้ก็สหกรณ์เราดูแลทั้งจังหวัดเนื่องจากสมาชิก
ครับ
ประมาณเกือบ300คนดูแลยาก
ครับ อืม
ก็เลยจัดตั้งให้แต่ละอำเภอจะตั้งวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา
อ๋อเพื่อรองรับกับสหกรณ์ในระดับจังหวัดอีกทีหนึ่งแล้วมีใครเป็นประธานสหกรณ์
ค่ะ การประสานงานใช่ค่ะ พี่นี่แหละค่ะ
สวัสดีท่านประธานครับ <laughs>
<laughs> สวัสดีค่ะ <chuckles> เป็นประธานจังหวัดแล้วก็ประธานของอำเภอค่ะ
เออ เหรอครับ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆคนเองที่อยากจะเห็นต้นแบบ
ค่ะ
เห็นวิธีการเห็นการคิดนอกกรอบใหม่ๆ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้ามาดูณจุดตรงนี้ได้
ได้
ตอนนี้มีอะไรบ้างครับมีแพะมีแกะ
มีวัว
วัวมีหมูป่า
มีหมูป่านะคะแล้วก็จะมีปลาเป็ดไก่
มีปลาด้วย
มีเป็ดเทศ
แล้วพอมาเข้าสู่ในระบบที่เราเลี้ยงแล้วรวมไปถึงแกะแพะและอื่นๆเนี่ยมันต้องดูแลต่างกันไหมอาหารมันกินยังไงโรคภัยไข้เจ็บเราต้องดูแลสุขอนามัยเขายังไงบ้างทั้งหมดเลย
ค่ะ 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 ไม่ว่าสัตว์หรือคนเนาะจะดูแลเทคนิคเหมือนคนเลย
ครับ อืม
อาหารอารมณ์นะคะ
อือฮึ
แล้วก็สภาพแวดล้อมแต่ของเราเราประยุกต์พวกสมุนไพรมา
ครับ
ค่ะอย่างเช่นใบสะเดาอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เราก็จะเก็บให้อาทิตย์ละครั้งเพื่อให้เขาถ่ายพยาธิค่ะอย่างเงี้ยค่ะเราจะประยุกต์
อา อ๋อ ใบสะเดาช่วยถ่ายพยาธิเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อา
แล้วก็เราจะประยุกต์ของพวกที่มีในพื้นบ้านเรามาเพื่อลดต้นทุน
อืม และอย่างที่แปลกๆที่ตอนนั้นรู้สึกแปลกมากคือแพะกับแกะ เราดูแลเขายังไงเราเลี้ยงอะไรเราให้เขากินอะไรเราป้องกันอะไรให้เขายังไงบ้างครับ
ค่ะ เราต้องป้องกันว่าตั้งแต่เขา เขาคลอดมาเนี่ยเราต้องดูแลยังไง
อืม อืม
นะคะก็ที่นี่จะเน้นพวกสมุนไพรเป็นหลัก
ครับ
จากการอบรมค่ะจากการอบรมของเกษตร
เหรอครับอืม ทั้งหมดพื้นที่กี่ไร่ครับพี่
8ไร่ค่ะทั้งหมดค่ะ
8 ไร่แบ่งเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็แบ่งเป็นโซนก็โซน
อา
พืชผักเราอยู่โซนข้างหน้า
ครับ
โซนสัตว์ปีกโซนแพะแกะอยู่โซนด้านหลังเพราะที่นี่เราจะทำเป็นโฮมสเตย์ด้วย
ครับ ก็กลายเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเป็นจุดเด่นหนึ่งนะครับ 8ไร่ด้านหน้าก็เน้นพืชผักไปก่อนนะครับส่วนสัตว์ต่างๆก็อยู่ทางด้านหลัง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้พวกอนามัยต่างๆเราต้องดูแลจัดการในความเป็นธรรมชาติเขายังไงบ้างครับพี่
พวกกลิ่นเราเน้นพวก
อืม
EM อะค่ะ
อ๋อ EM อืม
ค่ะเราใช้ EM
ทำเองไหม
หมักเองค่ะ
หมักเองด้วย
ค่ะ ก็จะมีพวก เราจะมีพวกสารไล่แมลงด้วยเป็นพวกใบยูคา
ครับ
ค่ะแล้วก็ตะไคร้หอม
ครับ
ค่ะหมัก EM กากน้ำตาล
ไปเอาความรู้การหมัก
ค่ะ
EM มาจากไหน
จากเกษตรสำนักงานเกษตรค่ะใช่
นี่ไง ไปเรียนมาอีกอะ
<laughs>
ทีเนี้ยเรามองช่องทางทางการตลาดยังไงอะครับว่าสินค้าอย่างเช่นแพะแกะหมูไก่เป็ดอะไรต่างๆเนี่ยเราส่งขายยังไงเรามองใครเป็นลูกค้าเราบ้างอะครับ
อันนี้คือเรารวมกลุ่มแล้วก็จะมีพ่อค้าจากมาเลจากลาวจากเขมรค่ะเขาพอเรารวมกลุ่มได้เยอะเขาก็จะมา
อืม อาลาวอือฮึ ครับ
รับเรา แล้วเราก็จะมีโรงงาน
อืม
เพื่อรองรับถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราส่งออกไม่ได้
ครับ
ค่ะวันใดวันหนึ่งเราเกิดส่งออกไม่ได้เกิดราคาต่ำเราจะทำยังไง
อืม
โชคดีของสหกรณ์เรานะคะที่ มีปศุสัตว์ให้โรงงานมา
ครับ อา
เพื่อแปรรูปโดยเฉพาะค่ะ
อืม
ก็สามารถเราก็แปรรูปเป็นลูกชิ้นเป็นพวกหมูยอเป็น10กว่ารายการนะคะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึอา
ก็เราสามารถ แปรรูปของสมาชิกเราแล้วก็เราสามารถส่งขายออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
ตอนนี้ของเราจะทำเป็นลานค้าชุมชน
ครับ อือฮึคือการแปรรูปมีหลายสาเหตุแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าแปรรูปเพื่อเขาเรียกว่าถ้าเกิดในการชำแหละเนื้อสดแล้วก็จำหน่ายออกไปบางครั้งมันติดเรื่องของกลไกทางการตลาด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
การแปรรูปก็จะเป็นการสร้างโอกาสอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สินค้าเดิมมาอยู่ในรูปแบบใหม่แล้วเปิดการความต้องการให้กับลูกค้าได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วราคามันก็จะสูงขึ้นตามการแปรรูปด้วยแต่ทั้งหมดก็ต้องควบคุมมาตรฐานให้ได้ถูกต้องแล้วก็รวมถึงความสะอาดด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งทางเนี้ยพอมีปศุสัตว์แล้วก็ทำตามปศุสัตว์ทุกอย่าง
ค่ะ
มันก็เลยง่ายใช่ไหมครับในองค์กรสหกรณ์ตอนนี้นี่มีอยู่300กว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ 3
หลังคาเรือน
ค่ะสมาชิก300กว่าค่ะ
ครับเอาจริงๆอ่ะ มีทั้งจำนวนหมูหมูป่าไก่เป็ด แกะแพะ300กว่าหลังคาเรือนนี่จริงๆมันมีอยู่กี่ตัวครับเนี่ยตอนนี้ที่เลี้ยงกันอยู่เนี่ย
เป็นหมื่นตัว
เป็นหมื่นตัวใช่ไหม
ทั้งจังหวัดเป็นหมื่นตัวเลยค่ะส่งออกแต่ละครั้งก็เป็นพันตัว
เออ เออ
ค่ะถ้าเราทำเป็นกลุ่มใหญ่
อืม
เราสามารถต่อรองราคาพ่อค้าได้
ครับ อืม
ค่ะใช่
ผมชอบอันหนึ่งที่พี่บอกว่าอย่าออกนอกกรอบแต่เพื่อที่จะมีรายได้แบบขั้นบันได
ใช่ค่ะ
มีรายได้ขั้นบันไดคือ รายวัน รายเดือนแล้วก็รายปี
ค่ะ
พี่แบ่งสินค้าของพี่เป็นรายได้รายวันรายเดือนรายปียังไงบ้างครับ
ค่ะก็รายวันเนาะเขาเดินเข้ามาเขาจะต้องได้ของกลับไปแล้วเราสามารถค้าขายได้ทุกวัน
ครับ อือฮึ เช่นพวกอะไรอ่ะ
เป็ดไก่กบ
ไข่ไก่ไข่เป็ดอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ปลา ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีผลไม้ด้วยมีพืชผักตอนนี้เราเพาะกล้วยไม้ด้วย
อืม อาพวกนี้คือเป็นแบบรายวัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
คือรายได้รายวันมีเก็บทุกวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
และมีลูกค้ามาก็มาทุกวันเหรอครับ
มาทุกวันค่ะ
เหรอครับ
ค่ะคือเหมือนแต่ละคนเขาจะจ่ายตลาด
อืม อืม
เข้ามาเลยเขาได้ของสด
อา
อย่างอยากซื้อกะเพราอย่างเงี้ยแทนที่เขาจะไปร้านค้า
เออ
มาเลยมาเก็บตะไคร้อย่างเงี้ยก็เดิน
ฉันก็เด็ดตอนเช้าเมื่อกี้แหละ
ใช่ใช่ค่ะก็ได้สดๆเลยแล้วก็ปลอดสารด้วยค่ะ
<laughs> อา ครับผมโอเคนี่คือรายได้รายวัน
ค่ะ ค่ะ
รายเดือนนี่มาจากอะไรบ้างอะครับ
รายเดือนก็จะมีที่นี่เราจะทำเป็นโฮมสเตย์ก็จะมีบ้านพักรายเดือนแล้วก็
อืม ครับ อืม
จะมีห
อืม
มูป่าเรากำหนดเลยว่า10แม่เนี่ยแต่ละเดือนปล่อยกี่ตัว
อ๋อ
สามารถปล่อยได้ทุกเดือน
อา
เพราะว่าเดือนหนึ่งนี่น้ำหนักเขาได้แล้ว6โล
อ๋อเพราะงั้นนี่คือรายได้รายเดือนก็จะมาแล้วรายปีนี่กำหนดจากอะไรดูจากอะไร
ค่ะ รายปีก็จะเป็นข้าว
อืม
แล้วก็แพะแกะแล้วก็วัวค่ะเป็นรายปี
อืม อืม ทำไมแพะแกะต้องรอเป็นปีเลยเหรอ
ก็คือให้ได้น้ำหนักที่ตลาดต้องการค่ะก็ถ้า5-6เดือนน้ำหนักเขาก็จะได้ประมาณ20-30โลอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นปีเขาก็จะได้น้ำหนักตามที่พ่อค้าเขาต้องการตามไซซ์
อืม อาๆๆ อืม ก็คือธรรมชาติเขาเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับเราศึกษาจนเรารู้ว่าธรรมชาติเขาน่าจะอยู่ในรายได้ที่สำหรับเราเป็นแบบรายปีเพื่อน้ำหนักแล้วก็อื่นๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้รวมถึงในเครือข่ายในสหกรณ์ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็จะทำแบบนี้แบบแผนเดียวกับพี่ยูทั้งหมดเลย
อันเดียวกันค่ะ
ก็งั้นก็แปลว่า300กว่าหลังคาเรือนก็จะมีรายได้ทั้งแบบรายวันรายเดือนแล้วก็รายปี
ค่ะใช่ค่ะ
ไปแบบอย่างที่พี่ยุกำหนด
ใช่ค่ะ
เหมือนกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะอยู่ในรูปแบบของความที่เอ๊ะทุกคนก็อยู่ดีกินดีนี่ไงมันก็เลยเกิดเหตุที่ว่าพอคิดนอกกรอบแล้วก็
<chuckles>
ทำทุกอย่างให้เป็นอินทรีย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยง่ายต่อทั้งการซื้อการขายนะครับทีนี้เนี่ยอย่างที่พี่ยุทธได้บอกไปว่านอกเหนือจากทั้งเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชปลูกผลไม้เต็มไปหมดเลยตอนนี้แปรรูปก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะเป็นการยกระดับแล้วก็สร้างรายได้
เป็นการต่อยอดค่ะสร้างมูลค่า
สร้างมูลค่าแล้วก็ต่อยอด
ค่ะ
ทางธุรกิจที่เราได้ทำทางด้านการเกษตรด้วยเห็นบอกเตรียมไว้ตรงนู้นเต็มเลย
ใช่ ใช่ค่ะ <chuckles>
นะ เมื่อกี้แอบบอกไปแล้วมีอะไรนะ
มี มีมีไก่อบสมุนไพรไก่บ้านอบสมุนไพรให้ชิมด้วย
ไก่อบสมุนไพร และอื่นๆ
ค่ะ
อุบไว้ก่อน
ใช่ค่ะ <chuckles>
อ่ะเดี๋ยวตามพี่ยุไปดูสิ่งที่แปรรูปตรงนู้นว่าน่ากินขนาดไหนตามไปด้านนู้นกันเลยครับ
ค่ะ <chuckles>
เริ่มขับรถ ออกเดินทางกับความฝัน บนเส้นทางเพิ่มความฝัน กับความสุข ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไม่กลัว จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ
ตามพี่ยุมาช่วงนี้บอกเลยว่ามีอิ่มกันแน่นอน เพราะว่าเรื่องของการแปรรูปสินค้าต่างๆ เต็มโต๊ะไปหมดเลยนะฮะเอาจริงทั้งหมดนี้คือผลผลิตที่มาจากที่นี่
ใช่ค่ะ
สมัชยาฟาร์มสเตย์
ค่ะ
อันนี้คือของพี่ยุเลย
ใช่ค่ะ
นะครับมีทุกอย่างมีที่พักมีมาปลูกพืชมีมาเลี้ยงสัตว์ใครอยากมาช้อปปิ้งอะไรตรงนี้จัดให้เต็มที่
เหมือนตลาดสด <laughs> ค่ะ
<laughs> มาได้ทุกวันไหมเอางี้ก่อน
ทุกวันค่ะ
มาได้ทุกวัน
ก็ หลักๆก็คือนอกเวลาราชการดีกว่า ค่ะ
โอเค
มาเช้ากับเย็นเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เช้าก็เย็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดด้วย
ค่ะ
ก็คือติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรศัพท์มี
มีค่ะค่ะ
นะติดต่อพูดคุยมานัดแนะล่วงหน้าก่อนก็ได้
ค่ะ
นะครับทีนี้มาแล้วถ้าหิว มันมีอะไรต้อนรับรอพวกเราอยู่บ้างครับพี่ครับ
มาบุรีรัมย์ต้องอะไรคะ
<laughs> ลูกชิ้น
ยืนกิน ใช่ค่ะเอาต้องยืนก่อน
ยืนก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเลยเฟรมทีวีไป
<laughs> ค่ะ
นั่งกินได้ไหม
ได้ค่ะ น่ากินยิ่งอร่อยค่ะ <chuckles>
นี่คือลูกชิ้นที่ว่าแล้วป่ะ
ค่ะ ก็
ลูกชิ้นยังไงเอ่ย
ลูกชิ้นของสหกรณ์เราก็สามารถผลิตทั้งไก่ วัว แพะ แกะ หมูค่ะ อย่างวันนี้
ไก่วัวแพะแกะหมู
ใช่ค่ะ
5ชนิดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็ล่าสุดมีนกกระทาด้วย
ไอ้ยะ <laughs>
ทีมเขาเลี้ยงนกกระทา แล้วก็เอาเป็นลูกชิ้นนกกระทา
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หาสูตรลงตัวเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ เรามีสูตรของสหกรณ์โดยเฉพาะเลยค่ะ เป็นสูตรลูกชิ้นบุรีรัมย์ค่ะ
นะครับแต่วันนี้ที่ได้ชิมแน่ๆคืออันนี้คือ
อันนี้ลูกชิ้นหมูค่ะ
ลูกชิ้นหมูนะฮะมันจะโดดเด่นยังไงบ้างสำหรับลูกชิ้นยืนกินของสมัชยาโฮมสเตย์ที่นี่อ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ของสหกรณ์เราจะเป็นเนื้อล้วน
นี้นะ ครับ
ลูกชิ้นเราจะเป็นเนื้อล้วนเลยค่ะ ไม่มีแป้งค่ะ ลูกชิ้นยืนกินของเราค่ะ <chuckles>
เนื้อล้วนๆเลย
เนื้อล้วนเลยค่ะ
นี่เลยนะขออนุญาตจิ้มแบบนี้น้ำจิ้มตัวนี้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้
น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มสูตรเฉพาะ
เป็นไง
ของบุรีรัมย์
สูตรเดียวกับลิซ่ามา
ใช่ค่ะ อา <laughs> ค่ะ
แล้วกินแล้วเต้นขึ้นมาทำไงอ่ะ
<laughs> ต้องท่าใหม่ด้วยไหม
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ยังไม่ได้ซ้อม <laughs>
<laughs> ค่ะ <chuckles>
เอาจริงนะ
จะเป็นเนื้อล้วน
อร่อยน้ำจิ้มอ่ะขึ้นชื่อเราก็เคยกิน
ค่ะ
ไปต่อครับพี่ไปต่อครับ
ก็อันนี้ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกของสูตรเฉพาะของเราเลยค่ะ ไส้กรอกสมุนไพรค่ะ
ทำจากอะไรพี่
อันนี้เราทำจากหมูค่ะ <chuckles>
นะครับก็ขออนุญาตหยิบได้ไหมพี่
ค่ะได้ค่ะ
หยิบได้เลยนะขออนุญาตแบบนี้
ค่ะ
แบบนี้ นี่อร่อยแน่นอนอร่อยแน่นอนเดี๋ยวขออนุญาตหนึ่งลูกก่อนในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
ความพิเศษของมันคือมีสมุนไพรใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ใส่สมุนไพรลงไปเยอะมาก
ค่ะ
แบบนี้เลย อืม
ก็ต้องทานกับขิงนิดหนึ่งตัดเลี่ยน <chuckles> ค่ะ
อื มไม่เลี่ยนเป็นคนมันไม่เลี่ยนเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าชอบกินแหนมอยู่แล้วก็คือกินแหนมได้เลย
ค่ะ
ดีพี่เบา
ค่ะ <chuckles> เหมาะกับเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ <laughs> ค่ะ
ๆ <laughs> กับแก้มเลยนะ เอามาเรียกออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยก่อนดีกว่าโอเค
ค่ะ <chuckles>
อีก2จานที่เหลือนี้มีอะไรบ้างครับพี่
อันนี้เป็นหมูป่าสมุนไพร
แต่ดูเหมือนหมูแดงเนาะ
ค่ะเราเลี้ยงหมูป่า ค่ะ <chuckles> แล้วก็อันนี้เป็นไก่บ้าน
ครับ
ไก่บ้านที่เราเลี้ยงเองนี่แหละค่ะ
ไอ้ที่มันวิ่งกันกุ๊ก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 เมื่อกี้
ใช่ค่ะใช่ เสียดายไม่ได้ทำไก่ดำโล <chuckles> ค่ะไก่ดำก็มีค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตชิมหมูป่า
ค่ะ
ได้ไหม
ค่ะ
แบบนี้เลย
ค่ะ
น้ำจิ้มนี่ก็ออกไปทางแจ่วป่ะ
ค่ะ
น้ำจิ้มก็หอมอ่ะ มีข้าวเหนียวไหมครับ
อาใช่ค่ะกำลังพากันพูดอยู่เอ๊ะเราน่าจะเสริมข้าวเหนียวส้มตำให้เนาะ
<laughs>
<chuckles> ค่ะ
อุ้ยอร่อยนี่ยังกินเคี้ยวไม่หมดเลยคือเนื้อจริงๆแล้วก็ มีมันแทรกกำลังดีอันนี้4เมนูที่เบสิกแต่อร่อยอร่อยนะฮะยังไม่พอใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมการแปรรูปที่นี่ไม่ได้จบเพียงแค่4จานนี้เท่านั้นมาดูที่โต๊ะนี้เลย
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
เต็มอลังการมากอันดับแรกที่สะดุดตาก็คืออันนี้เหมือนกันไหมครับ
อันนั้นแหนมค่ะ
อันนี้แหนม
ค่ะ
อ่ะคุยเรื่องแหนมก่อนแหนมอะไรครับพี่
แหนมหมูค่ะ
แหนมหมูสูตรไหนอ่ะ
ค่ะ สูตรที่นี่จะเน้นสมุนไพร
ครับผม
ค่ะแหนมหมู
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็
อันนี้ก็แปรรูปเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้จะออกเปรี้ยวหรือจะออกอะไรยังไงครับ
คือ3วันแรก
อือฮึ
ก็จะกลมกล่อมเริ่มจะเปรี้ยว
ครับ
ค่ะก็7วันก็พอดีแต่ถ้าเราอยากเก็บไว้เป็นเดือนเราอัดฟรีซไว้ค่ะ
อัดฟรีซไว้
ค่ะ
และนี่คืออะไรครับเหมือนเป็น
อันนี้ไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอกเหรอ ไส้กรอกอะไรเอ่ย
ไส้กรอกหมูเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะ
ก็เราก็ทำเหมือนกันหมูแพะแกะเราก็ทำเหมือนกัน
ราคาต่างกันไหมครับอย่างไส้กรอกแบบนี้
เราก็จะทำราคาที่จับต้องได้อะค่ะก็แพ็กละ50บาทอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่แพงค่ะใช่ค่ะ
ครับ อันนี้คือ 50 บาท อันนี้ก็50บาท
อาค่ะใช่ค่ะ
เท่ากันปริมาณคือ
ค่ะ ประมาณ400กรัมอะค่ะ
400 กรัมเกือบครึ่งกิโลนะครับแต่ก็สมน้ำสมเนื้อนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
เนื้อล้วนๆนะ
ค่ะ
แล้วก็รสชาติแบบเป็นที่ถูกใจอันนี้ก็เป็นสินค้าขายดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็แพ็คละ50บาท
ค่ะ
แล้วตามต่อมาเรื่อยๆลูกชิ้นเหรอครับ
ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นยืนกินลูกชิ้นบุรีรัมย์ค่ะ
ก็คือไอเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ทำแบบว่าเป็นแพ็คเอาไว้ไปทำเองที่บ้าน
ค่ะเป็นแพ็ก ค่ะ ก็จะมีไซซ์50บาทมีไซซ์100บาทเงี้ยค่ะ
อันนี้ 50
ก็ อันนี้50บาทค่ะค่ะก็จับต้องได้ราคาจับต้องได้
50บาท ครับ อันเนี้ยที่ผมแปลกใจมากเลยครับพี่
แพะค่ะเมนูแพะ
เราเห็นแพะอยู่ด้านหลังเมื่อกี้ที่ร้องแม่แม่เรียกแม่เรียกแม่ยูตลอดเวลา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มันคือยังไงอะครับ
แพะแผ่นน่ะค่ะก็สามารถทำเป็น
อ่าฮะ
เราไปทอดสามารถเป็นออเดิร์ฟได้เป็น กับแกล้มหรือเป็นอาหารก็ได้นะคะ
อ่าฮะขออนุญาตเปิดนิดนึงได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
ขออนุญาตอยากได้กลิ่น
กลิ่นแพะ
อ๋อกลิ่นเป็นแบบนี้
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
โอเคแล้วก็ขออนุญาตนิดนึงนะ
<chuckles>
เนี่ย คุณแม่ที่ดูอยู่ที่บ้านนี่คือแพะแผ่นมันคือเนื้อใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเนื้อล้วนเลย
ส่วนไหนหรือว่าปนๆกันมา
เนื้อส่วนสะโพกค่ะ เนื้อตัวนี้มันจะอร่อยค่ะ
อ๋อครับมันจะอร่อย
มันจะได้เนื้อเยอะค่ะ
เนื้อก็จะมีความดึงดังเพราะเขาออกกำลังกายเดินตลอดเวลา
ค่ะค่ะ
แล้วแผ่นหนึ่งทอดปุ๊บมันก็จะขยายออกมา
ใช่ค่ะ
แล้วกินกับอะไรกินข้าวเปล่าข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แถวอีสานเราก็จะข้าวเหนียวค่ะ
อันนี้ปริมาณเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้อยู่ที่ 100 บาทค่ะ เป็นขนาดทดลอง ขนาดลิ้มลองค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ <chuckles>
อันนี้คือเหมือนจะเป็นน้ำจิ้มเหรอครับ
ค่ะ น้ำจิ้มค่ะเป็นสูตรเฉพาะของสหกรณ์ค่ะ
อือฮึ ครับ จิ้มกับอะไรได้บ้างครับพี่
ได้ทุกอย่างเลย ไส้กรอกก็ได้นะคะ
เอาไส้กรอกก็ได้
ใช่ค่ะ
สินค้าแปรรูปยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ค่ะ
คือกินให้มันสบายท้องอิ่มท้องกันแล้ว รูปร่างหน้าตาก็ต้องดีด้วย
ค่ะ
พี่มีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ฮะ
สบู่นมแพะค่ะ
สบู่นมแพะ
ค่ะ
ขอโทษนะไม่ใช่สูตรนมแพะอย่างเดียวเป็นสูตรนมแพะและอะไรนั้นน้ำผึ้ง
มะขามน้ำผึ้ง
มะขามน้ำผึ้งรวมทุกอย่างที่มันช่วยดูแลผิวตัวผิวหน้าของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ในนี้เลย
ใช่ค่ะ
สูตรนี้พัฒนาขึ้นมากันยังไงครับพี่
ก็จากการคิดค้นของสหกรณ์ แล้วก็เป็นของฟาร์มคุณธนวัฒน์ฟาร์มค่ะ
ครับ ก็คือในเครือข่าย
ซึ่ง ใช่ค่ะ ในเครือข่ายเลยค่ะ
60 กรัมขายเท่าไหร่ครับพี่
ค่ะ ก็ถ้าราคาส่ง 85 บาท
85 บาท
ค่ะ
ยังไม่พอของหวานมันต้องตามมาด้วย
ใช่ <chuckles>
ของหวานก็หน้าตาคุ้นๆมากเลย
<laughs>
นี่เลย
เป็นของฟาร์ม ชมัชยาฟาร์มค่ะ
สมัชยาฟาร์ม
มะม่วงเยอะมาก <laughs> ค่ะ
ขออนุญาตพลิกด้านหลังให้ดู มันคืออะไรมันคือมะม่วงนะครับอย่างกล่องนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ 20 บาทค่ะ
ฮะ อีกทีดิ
<chuckles> 20 บาท
20 บาท
<chuckles> สินค้าเราจะไม่แพงมากเน้นสมาชิกจับต้องได้
ครับ
เน้นชาวบ้านแถวบ้านเราจับต้องได้
เอาสิลองดูแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่จบเป็นเท่านี้ของกินของใช้นู่นนั่นนี่พี่ครับ
สุขภาพ
มันมายังไงครับลูกประคบมันมายังไงครับพี่
<laughs> เกี่ยวกันไหมกับแพะแกะกับสัตว์กับพืชใช่ไหมคะ
<laughs> พี่จะบอกว่าพี่ห่อเนื้อแพะอยู่ในนี้คงไม่ใช่
<laughs> ค่ะ เพราะว่าเราต้องทำสมุนไพรด้วย ในเมื่อเราปลูกสมุนไพรเยอะ
ครับ
เราก็สามารถนำมาตาก แล้วก็ทำเป็นลูกประคบ สร้างรายได้ให้สู่ชุมชนด้วยค่ะ
ในนี้มีอะไรบ้าง
ก็มีพะไล มีตะไคร้
อืม
มีขมิ้น
อืม
ค่ะ ก็ออกเหลืองๆขมิ้น
อ๋อนี่
แล้วก็ใบมะกรูด ผิวมะกรูดเงี้ยค่ะ
ครับผม แบบนี้เลย
ค่ะ
อย่างลูกนี้พี่ขายเท่าไหร่
50 บาท
50 บาท
ค่ะ ก็ส่งตามร้านสปาส่งตามโรงพยาบาล
เอาไป อืม
ทุกวันนี้แพทย์แผนไทยจะมีทุกโรงพยาบาล
อืม ครับ
แล้วก็ส่งเสริมให้ อันนี้จากโรงเรียนสูงอายุ คือ
อ๋อ
พี่ไปสอนแล้วก็ส่งเสริม
อา
ค่ะก็ติดแบรนด์โรงเรียนผู้สูงอายุของตำบล
ครับผมอืม
ค่ะก็สามารถให้สูงอายุมีรายได้
อาก็นึกถึงว่าสหกรณ์มีเครือข่ายใช่ไหมแต่ละหมู่เองก็อาจจะถนัดทำแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกันหมู่เนี่ยเขาถนัดทำเป็นลูกประคบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปสอนก็ทำแล้วเขาก็ให้สวที่มีเวลาว่างก็ทำๆๆๆก็อาจจะมีสมุนไพรครบมากกว่า
ใช่ ค่ะ
ก็สุดท้ายก็ทำแล้วก็คืนกลับมาที่ส่วนกลาง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนกลางก็จะจัดจำหน่ายให้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าสหกรณ์ก็ติดต่อได้ทุกๆที่เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็เลยทำให้ มันง่ายมาก นี่ขนาดยังไม่นึ่งนะ
ค่ะหอม <chuckles> ค่ะ
พี่หอมอะ ราคาก็ไม่แพงอีก
ค่ะ
เออ
ที่นี่จะเน้นไม่เกิน100
ไม่เกินร้อยใช่ชาวบ้านได้ซื้อง่ายๆแล้วก็เวลาเผื่อใครเอาไปเป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นตัวแทนจำหน่าย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่
นะครับถามแบบนี้พี่มาจนถึงวันเนี้ยถือว่าสิ่งที่พี่ทำอะมันประสบความสำเร็จตามที่พี่ตั้งใจไว้แล้วหรือยังครับ
ค่ะความสำเร็จเราต้องดูว่า เราพอใจที่ตรงไหน
อืม
อย่างของพี่เนาะพี่คิดว่า ทุกคนที่ก้าวเข้ามาน่ะก้าวเข้ามา10คนมีคนกลับไปทำแค่1คนถือว่าเราสำเร็จ
อือฮึ อ๋อแค่หนึ่งพี่ก็โอเคแล้วอืม
ความสำเร็จของเราคือความสุข ความสุขที่เราได้มา
ครับ
ความสุขที่ทุกคนเดินเข้ามาว่า
อืม
เขาเข้ามาแล้วเขาได้อะไรกลับไปค่ะ
อืมๆๆ
เพราะว่า ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ บ้านหลังใหญ่รถคันโต
อืม
เราแค่มีคนเดินเข้ามา10คน
ครับ
กลับไปทำ1คนเราก็สำเร็จแล้วค่ะ
อืม อืมนะฮะเราเชื่อว่าสหกรณ์นี้หรือว่าสิ่งที่พี่ได้วางรากฐานมาทั้งหมดน่าจะไปสู่ความสำเร็จได้พร้อมๆกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาแบบนี้หน่อยพี่วันนี้หลายคนดูสถานีอาชีพอยู่อาจจะโทษนะครับตกงานอยากจะหางานเสริมอยากจะเปลี่ยนงานและอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
พี่จะให้กำลังใจเขายังไงดีครับว่าการจะเริ่มต้นทำอะไรอาจจะไม่ต้องยิ่งใหญ่แบบสหกรณ์นะแต่เขาจะเริ่มต้นในแบบที่เขาถนัดได้ยังไงบ้างพี่จะแนะนำยังไงดีครับ
ค่ะ คือก่อนอื่นถ้าเราตกงานหรือว่าเราคิดจะเริ่มอะไรเนี่ย เราต้องดูที่ว่ากำลังใจเราเรามีใจที่จะทำไหม แล้วก็ ให้เราศึกษาเยอะๆ ทำอะไรก็ตามให้เราทำตั้งแต่น้อยๆ อย่าเพิ่งทำเยอะทำน้อยๆแล้วเราเข้าใจตามขั้นบันไดตามที่พ่อหลวงท่านสอน แล้วเราค่อยๆขยาย แบบนี้คือการยั่งยืนตลอดไป ค่ะก็ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถมาติดต่อที่เราได้นะคะสมัชยาฟาร์มหรือที่กลุ่มสหกรณ์แพะแกะเราสามารถ ที่จะ ดูแลท่านสามารถที่จะให้ความรู้หรือว่า ท่านแค่เดินเข้ามาเราก็ดีใจแล้วเดินเข้ามาศึกษาก่อนเดินเข้ามาหาเราเราพร้อมที่จะ ดูแลพร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน
ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่คิดนอกกรอบนะครับทำแบบเดิมก็อาจจะได้ผลผลิตผลลัพธ์แบบเดิมๆแต่ว่าถ้าเกิดคิดนอกกรอบแต่การคิดนอกกรอบเราต้องมีเสาเข็มทางความคิดครับมีทฤษฎีมีคนที่ประสบความสำเร็จมีแนวคิดรวมถึงเปิดกว้างรับเอาสิ่งใหม่ๆที่เราเชื่อว่าจะเป็นแนวทางให้กับเราไปสู่หนทางที่ใหม่บนพื้นฐานเดิมได้และนี่คือสิ่งหนึ่งที่พี่ยุเองก็ให้ความสำคัญกับการที่เรียนรู้อยู่อย่างตลอดเวลาแม้ว่าตัวเองจะคร่ำหวอดในวงการนี้มานานแล้วแต่สุดท้ายความสำเร็จมันถูกขยับขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆวันครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดนิ่งเราก็ขยับตามความสำเร็จได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรียนรู้จากสิ่งที่พี่ยุได้บอกไปก็เชื่อว่าใครที่อยากจะเปลี่ยนงานทำงานใหม่หรือหาอาชีพเสริมก็น่าจะตอบโจทย์เรื่องของรายได้ความมั่นคงและที่สำคัญคือจะได้ความสำเร็จในใจคุณอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ยุเป็นมากๆเลยนะครับที่มาร่วมรายการและสร้างแรงบันดาลใจกับทุกๆคนที่ชมรายการขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเนื้อหารายการนะครับของสถานีอาชีพนะครับติดตามได้เป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับติดตามต่อในครั้งหน้าว่าจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่สถานีที่จังหวัดไหนรวมไปถึงจะพาไปคุยกับคนที่รู้จริงทำจริงในอาชีพอะไรติดตามได้ในครั้งต่อๆไปนะครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
สถานีอาชีพ